สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ วันนี้ค่ะจะพาทุกคนไปขยี้กันเลยค่ะที่หุ้นลาวค่ะ วันที่ 25 มีนาคม 2564 ค่ะ ลาวปลายเดือนแบบนี้นะคะทุกคน ขยี้กันไปเลยค่ะ 0 และ 5 ค่ะ 0 และ 5 นะคะ อันนี้ค่ะ 2 ตัวเจาะค่ะทุกคน เจาะกันไปเลยนะคะ 03 ค่ะ 04 ค่ะ 07 09 ค่ะ 51 ค่ะ 53 56 ค่ะ และ 58 ค่ะทุกคน 3 ตัวเจาะลาววันนี้ค่ะ เจาะกันไปเลยค่ะ 0 6 3 ค่ะ ตัวที่ 2 ค่ะทุกคน 0 7 1 ค่ะ 5 3 6 ค่ะทุกคน ตัวสุดท้ายนะคะทุกคน 584 ค่ะ ลาวรอบล่าสุดนะคะ บิวก็ให้แบบว่า ลูด2เด้งแล้วก็ เจาะแตกกันไปเลยนะคะ ทุกคนลาวล่าสุดที่บิวให้ไปนะคะทุกคน อย่าลืมตามนะคะลาว วันนี้นะคะทุกคน ทุกคนคะแนวทางที่บิวให้ไปนะคะ บิวจะเอา2ตัวที่ให้ไปวิ่งลู่19 ประตูบนล่าง แต่หากใครค่ะที่ตามไม่ทัน แอดไลน์มาเลยค่ะ ที่ @bwty888 หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน